เราสามารถปรับใช้ให้เหมาะสมกับงาน เวลาแก้ก็แก้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ก็ดึงที่เชือกหลัก เท่านั้นเอง เวลาแก้ดึงตัวนี้ เห็นไหมครับ ดึง ก็จะคลายออกมาแบบง่ายๆ วิธีทำ เรามาเรียนรู้ด้วยกันพร้อมๆ กัน เราจะเริ่มต้นเตรียมเชือกที่จะผูกห่วงเนี่ยนะครับ ทำเป็นรูปตัว S ลักษณะนี้ ตัว S อันนี้คือเชือกวิ่ง เชือกวิ่งอยู่ฝั่งซ้าย หรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัด ตัวนี้จะทำเป็นห่วงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเชือกวิ่งพันเพื่อสร้างปมรัด สร้างความมั่นคงให้กับห่วงนั่นเอง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ลำดับต่อไปเราใช้เชือกวิ่ง วิ่งไปข้างล่าง อย่างนี้ จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นพันไปลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อรัดห่วงที่อยู่ข้างล่าง พันไปประมาณสี่รอบ หนึ่งนะครับ หนึ่งรอบ สอง สาม และสี่ สุดท้าย เนี่ย ได้อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายเชือกวิ่งเข้ากับห่วงที่อยู่ข้างล่างนี้ สอดลงไปเลยครับ ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึงห่วงที่อยู่บนเป็นเชือกที่จะรัดปลายเชือกวิ่งเนี่ย ดึงให้มันแน่น ดึงให้แน่นเลย รัด